มีไหมว่าแบบคุณพ่อเป็นทหารอย่างเงี้ยเขาต้องให้ลูกเขาเป็นทหารแน่นอน
โอ้โหพ่อเป็นทหารลูกต่อเลย แล้วมีแบบเป็นเป็นเป็นตั้งแต่ปู่เป็นพ่อแล้วก็เป็นเพื่อนผมอย่างนี้ก็มีครับสวัสดีครับโบ๊ทนะครับ SOBBOY ครับ
น้ำตาที่มันไหล หัวใจ ที่มันอ่อนแอ
SOBBOY จริงๆแล้วก็เหมือนเหมือนเด็กเด็กขี้ร้องเด็กร้องไห้เด็กงอแงอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าซอฟมันคือเหมือนคำที่แปลว่าแบบสะอึกสะอื้นร้องไห้คร่ำครวญเรารู้สึกว่าถ้าต่อด้วยคำว่าบอยอย่างเงี้ยมันเฮ้ยมันเท่ดีอะพอแค่นั้นเลยอะ แค่บางอย่างนะครับอย่างเรื่องการแต่งเพลงการทำเพลงอย่างเงี้ยเราว่ามันก็ก็มีความแบบเหมือนเหมือนเดิมก็คือเราเราก็ยังทำเพลงที่เราแบบอยากจะเสนอผู้คนเหมือนตอนที่เราทำอยู่สมเกียรติตอนนี้ก็เหมือนกันเรารู้สึกว่าเราเอาความชอบอะ ออกมาให้คนแบบได้รู้ว่าเฮ้ยช่วงนี้เราอินกับอะไรแบบนี้นะจะไม่ได้แบบว่ารู้สึกว่าถ้าเกิดทำไปแล้วแบบตัวเราเองแบบไม่ชอบอย่างเงี้ยแล้วแล้วเราก็ไม่ได้เป็นคนตัดสินใจอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าไม่น่านำเสนอเราใช้ตัวเราดีกว่า จริงๆไม่ได้ซับซ้อนเลย <laughs> จริงๆคือตัวของเพื่อนนะครับเคยทำเป็น Art Direction อยู่ค่ายนี้เพื่อนผมชื่อว่านิกเขาเห็นว่าเอ้ยช่วงนี้ผมอยากทำเดี่ยว ตอนแรกอ่ะจะทำอิสระจะทำเองแล้วก็แบบไปไปมาตังหมด อันนี้หยอกหยอกหยอกคือนิกเขารู้ว่าเราอยากทำเดี่ยวครับแล้วก็จะทำอิสระแล้วทีนี้นิกก็เลยเหมือนว่าเฮ้ย จังหวะนี้ลองมาส่ง Spicy Disc ดูไหม ว่าเออแบบระหว่างนี้แบบว่าถ้ายังไม่แบบเล็งที่ไหนไว้อะไรเงี้ยก็เลยไม่ได้ส่งที่ไหนเลยส่ง Spicy Disc ที่แรกฝั่งค่ายได้ฟังแล้วฝั่งค่ายบอกเฮ้ย ชอบไหนๆก็แบบมาถึงแล้วก็มีแบบผู้ใหญ่มีคนคอย support เราก็เลยเลือก Spicy Disc เป็น choice เลยครับ เอ่อยังไงดีเราอะไม่กล้าพูดเรื่องนี้เลยเรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องแบบว่าไม่ได้ที่อยากจะพูดก็พูดอะว่าแบบว่าเราเศร้านะถ้าแบบเราเกิดสูญเสียคนคนหนึ่งไปอะมันไม่ได้แบบว่ากางสมุดแล้วก็เขียนได้เลยอะพยายามที่จะเล่าอะครับแต่ตัวเองไม่ชอบเองเวลามันผ่านไปเรื่อยๆบวกกับช่วงโควิดด้วยผมลองมานั่งคิดดูเฮ้ยจริงๆเราจะ พูดบอกกับคนที่เรารักจริงมันไม่ต้องเตรียมคำพูด อะไรมากอะมันอาจจะต้องใช้แค่คำพูดง่ายๆก็ได้อะผมก็เลยแบบเฮ้ย ทำเลย งั้นก็ลองเขียนเพลงนี้ให้คุณพ่อเลย
แล้วทำไมต้องเป็นตัวเลขหนึ่งเก้าห้าห้า
เป็นคศเกิดของคุณพ่อผมรู้สึกว่าถ้าใช้ เป็นตัวเลขเนี้ยผมรู้สึกว่ามันจะเตือนใจผมได้ ผมชอบท่อนที่ผม เขียนว่าเพิ่งเพิ่งได้รู้น้ำตารสชาติยังไง เพิ่งได้รู้เธอมีความหมาย เพิ่งได้รู้น้ำตารสชาติยังไง มันมันออกมาอัตโนมัติไม่ต้องแบบว่าปรุงแต่งอะไรแบบ เพิ่มอ่ะรู้สึกว่าแบบพอคิดเพิ่งได้รู้เธอมีความหมายแล้วก็คำนี้มันก็ วิ่งเข้ามาเอง ก็เลยเอาเลย ใช่ครับ เพลงนี้เล่าถึงครอบครัวเป็นครอบครัวที่ขายนาฬิกาครับอยู่อาคารพาณิชย์ลูกสาวเป็นคนดำเนินเรื่องแล้วเขากลับมาถึงบ้านก็แบบว่าที่บ้านเนี่ยมันเต็มไปด้วยความทรงจำที่ยังมีคนคนนั้นอยู่ก็คือคุณพ่อของ ของคนในเนื้อเรื่องแล้วก็ฝังความรู้สึกไว้ตามจุดต่างๆเหตุผลว่าทำไมต้องเป็นร้านนาฬิกาใช่ไหม
เหมือนมองเห็นอะไรตั้ง ใช่
มันจะเกี่ยวกับเรื่องของเวลาในขณะที่มีเวลาใช้ชีวิตร่วมกันเนี่ยต่อให้แบบว่า เออมันเป็นร้านนาฬิกาหรือว่ามันเป็นแบบที่ที่ทำงานเกี่ยวกับเวลามันก็ไม่สามารถจะแบบย้อนเวลากลับมา ขอให้ทุกคนแบบว่าสู้ๆแล้วกันนะครับ เอาตัวผมเป็นประสบการณ์ตัวอย่างก็ได้เพราะว่าในวันที่แบบผมมีเวลาดูแลเขาอย่างเงี้ยผมก็แบบ ไม่ได้ดูแล เขามากมายแล้วเรารู้สึกว่าพอวันที่เขาไม่อยู่จริงๆเรารู้สึกเฮ้ยเสียดายอ่ะแบบทำไมวันนั้นไม่ทำให้ดีที่สุดเพื่อเพื่อเขาวะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยตอนนี้ก็ขอให้ทุกคนที่ยังแบบ มีคนที่คุณรักคุณอยากดูแลก็เต็มที่ไปเลย ไม่จำเป็นเลยเพลงนี้ผมก็อยากจะให้มันเป็นกลางอีกแหละ แต่ว่าแค่ใน
อืม
เอ็ม วี มันเป็นคู่รักใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วอ่ะหมายถึงว่าการเดินทางอ่ะทุกอันมันมีจุดจบอยู่แล้วแหละ
อืม
ถ้าเกิดว่าวันนี้มันต้องถึงจุดจบอย่างเงี้ยไม่ว่าคุณจะแบบว่า บอกลาเร็วหรือว่าบอกลาช้ายังไงมันก็ต้องแบบลงเอยด้วยความจบอยู่ดีจุดจบอยู่ดีอะไรเงี้ย จริงๆอ่ะ SOBBOY ไม่ตายตัวครับพอพอพอแบบมาทำเป็นแบบว่าเราเป็นคนแบบ arrange ด้วยวาง mood tone ด้วยอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าอ่าไม่ต้องตายตัวเพลงหน้าจะเร็วปรี๊ดปราดมาเลยก็ได้ <laughs> อยู่ที่ feel <laughs> แต่ในสต็อกตอนนี้ที่เหลือมันมีแต่เพลงเร็วแล้วเป็น alternative แล้วกันครับเป็น indie rock alternative ครับก็อยู่ในละแวกนี้เราชอบแบบดนตรีสดความเป็นกีตาร์ band เพลงนี้ผมแต่งให้คุณพ่อซึ่งจริงๆแล้วอ่ะเราสนิทกันแค่แบบตอนเด็กแต่พอเริ่มแบบมัธยมอะไรอย่างเงี้ยผมแบบ เกเรอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบ เริ่มแบบเปลี่ยนโหมดในการเลี้ยงดูผมแบบว่าเฮ้ย อย่างนี้ดิเดี๋ยวไปทางนี้ดิแล้วเขาเป็นทหาร แล้วแบบไปทางนี้ดิไปทำไปสอบนู่นไปสอบผมก็ไปตามที่เขาให้ไปแต่ก็คือแบบเข้าไปทำมั่วเลย
มีไหมว่าแบบคุณพ่อเป็นทหารอย่างเงี้ยเขาต้องให้ลูกเขาเป็นทหารแน่นอน
โอ้โหยิ่งบ้านที่ผมแบบอยู่ก่อนที่จะมาอยู่กรุงเทพอะถิ่นทหารเรือเลยพ่อผมเป็นทหารเรือพ่อเป็นทหารลูกต่อเลย แล้วมีแบบเป็นเป็นเป็นตั้งแต่ปู่เป็นพ่อแล้วก็เป็นเพื่อนผมอย่างนี้ก็มีตอนนั้นแบบเออเขาอยากให้ไปทำอะไรก็ไปลอง
ไปลองไปอย่างนี้
ใช่แต่แค่ลึกๆแบบรู้สึกว่า เฮ้ยเรา ชอบดนตรี คนมันเศร้าแล้วกันช่วงนี้อยากจะคุมโทนอ่ะเรารู้สึกว่าเราชอบเราเรารู้สึกว่าเราถนัดมากในการเขียนเพลงช้าแบบเพลงช้านี่ออกเร็วสำหรับผมอ่ะเพลงเร็วอ่ะมันก็ไม่ได้ยากแบบว่าถ้าแค่อยากจะควักเรื่องสนุกออกมาหนึ่งเรื่องอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำเลยเพลงเร็วจริงๆแล้วอ่ะอาจจะออกง่ายด้วยซ้ำอ่ะแบบเฮ้ยวันนี้มูดนี้สนุกไม่มีอะไรต้องกักอ่ะ ทำดิแต่เพลงเศร้าอ่ะมันจะเป็นแบบนั่งย่อยใช
ค่อยๆใจเย็น่
นั่งย่อยดูแบบว่าอารมณ์แต่จริงๆแล้วไม่ได้ซับซ้อนหรอกครับก็คือ
เออ
มูดไหน feel ไหนวันนั้นก็ทำเลย
น้ำตาที่มันลินไหล หัวใจที่มันอ่อนล้า
ก็ฝาก SOBBOY ไว้ด้วยนะครับผมซิงเกิลที่เพิ่งปล่อยไปก็คือ หนึ่งเก้าห้าห้า แล้วก็มีเพลงที่ปล่อยไปแล้วก็คือเพลงไม่จำเป็นเลยครับอยากฝากทุกคนติดตามได้ในทุกช่องทางเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook ไอ จี แล้วก็ YouTube ครับผมแล้วก็ในเพจของ Spicy Disc เองก็สามารถจะเข้าไปตามได้ครับผม S O B B O Y SOBBOY ฮะ